สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องหลังบ้านทนายลุงพลนะคะ วันนี้ มาดูบรรยากาศกันนะคะ
ดีใจที่มาเยี่ยม
เยี่ยมเป็นเจ้าภาพ
ค่ะ ดีใจที่มาเยี่ยมที่มาถึงค่ะ
ครับผม
ค่ะ
หลวงปู่กบชี้แจงพิธี นะคะ
บ่มีโควิดเด้อเขาอยู่หม่องไหนบ่มีโควิดหม่องไหน เขาล้างออกเบิดเลย เขาล้างเลยโอ้ยต้อนรับดีขนาดเลย ต้อนรับต้อนรับ แต่ว่าให้เพิ่นอยู่ทั้งที่ให้เพิ่นอยู่ทั้งที่เพิ่นให้เพิ่นต้อนรับแน่เพิ่นก็บ่ฮู้ เป็นจังได๋ คือเพิ่นต้อนรับแน่นี่ก็เป็นเจ้าบ้านนี่เป็นเจ้าบ้าน เป็นฝนบ่ตกนี่พาเข้าสวนพาไปสวนไอ้ ยังว่า ลำไยอยู่ข้างหลังนี่ ต้นไม้ เดี๋ยวก็เชิญลงไปทานข้าวข้างล่าง ขอเชิญลงไป เฮ็ดงานสำเร็จเลยก็เฮ็ดงานสำเร็จแล้วก็เอาพ่อใหญ่เฮาขึ้นไปไว้ ไอ้บ้านน้อยเสร็จแล้วก็มาแต่งงานเพิ่นอยู่แล้วเนาะ โอ้ยเพิ่นได้สำเร็จนะบ่มีอีกแล้วเด้ เป็นประวัติศาสตร์เนาะเป็นประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์ เป็นประวัติศาสตร์ เป็น ว่ากันต้อนรับคนที่ พากันดีใจวัน มา
ป้าไปนั่งที่ศาลาไปกินผลไม้กัน ไม่กินข้าวก็กินผลไม้ไปกลางสายฝนเนี่ยนะ
เขากินมาเลยลูก
โอ้ยอยากขอแห้งขอแห้ง FC มัน
มาเบิร์ดเอาเลย
โอ้ยต้อนรับ ต้อนรับต้อนรับ
ลงไปทานข้าวได้เลยนะคะ ยังไม่ได้ไปมาใส่ยังไม่ได้พอคืน คิดถึงนะคะ
<laughs>
ท่ามกลางสายฝนนะคะ ไปที่ศาลานู้นนะคะ ไปทานข้าว ใครที่ทานข้าวมาแล้วไม่ทานข้าวทานผลไม้ก็ได้นะคะ ผลไม้สดๆจากสวนนะคะ มีเงาะมีลำไยค่ะจากสวนวัด
ว่าจะไปกินทุเรียนคาสวนเลย
มาพร้อมกับฝนนะคะ เลยไม่ได้
อ้าวเราเจอน้ำ
อ้าว
ไหน เดี๋ยวเราเดินไปได้ไหม
ทุเรียน ไอ้แผงว่านี่มันคือแนว
เงาะทานได้นะคะ จากสวน อ๋อ
ได้
วัดศรีรัตนาไอ้อยู่ไอ้ อุทุมพรป่ะ อุทุมพรพิสัย100 กิโลไปศรีสะเกษเลยศรีสะเกษไปอยู่ อุทุมพรพิสัยมันอยู่
อิหยังบ่ โอ้บัตรอันนี้บ่
จะเดินทางไปวัด
ครับไปครับครับผมสวัสดีครับ ไม่ค่อยได้เจอ
วัดศรีมงคล วัดศรีมงคลห้วยทับทัน
วัดอันนี้เราวัดที่ชวนไป
ห้วย
เป็นพญานาค
ห้วยทับทัน ห้วยทับทันใช่ไหม ออกจากนี้ไปศรีสะเกษศรีสะเกษครับศรีสะเกษครับเลี้ยวซ้ายไป อุทุมพรพิสัย
ทีมยูทูบเบอร์เราก็ได้มาตักข้าวนะครับก็
ห้วยทับทัน
แม่ครัวเขาได้ทำข้าวแล้วก็
อยู่ติดกับวัดหลวงพ่อห้วย
เรียบร้อยแล้วสิ ครับกำลังหิวเลยนะครับผมเพราะว่าผมมาเอง ก็เช้าเราไม่กินเนาะ
ทองนะเดี๋ยวกินข้าวกินน้ำก่อน
เมื่อวานกินน้ำเปล่านะ
กินข้าวกินน้ำก่อนกินข้าวกินน้ำก่อนเด้อกินข้าวกินน้ำกันมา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 
เดี๋ยวเราจะ
ตักเลยนะคะ ผลไม้อยู่ทางนู้น
นี่นี่นี่มาเอานี่ไปกินด้วยนี่ลูกนี่ เอาลำไยไปกินด้วยไปเดี๋ยวนี่มีลำไยด้วยกินลำไยด้วย
นี่แหละของเจของเรา
นี่
เราเห็นของเจของเราแล้วลุงจิม
ไม่ทานข้าวก็ทานผลไม้นะคะ
ไม่ได้ป้าแตน
นู่นค่ะ ทางนู้นของเจของเรา
ไม่ล็อกใช่ไหม
ลำไยวัดเลยที่วัดค่ะที่วัดค่ะลำไยของวัด เงาะภูเขาไฟ
เงาะภูเขาไฟ
ภูเขาไฟ ลำไยก็ภูเขาไฟนะคะ
เดี๋ยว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 
ภูเขาไฟลำไย
ลำไย
ภูเขาทอง
นี่เงาะภูเขาไฟ ลำไยภูเขาไฟ ถาดก็ภูเขาไฟ จานก็ภูเขาไฟ
เนี่ยเงาะแบบนี้อร่อย เนี่ยเงาะแบบนี้
อร่อยทานเลยค่ะทานเลย
กรอบร่อนนะฮะ กรอบแล้วก็ร่อนด้วยนะฮะเงาะแบบนี้นะฮะพี่เสือชอบกินเงาะแบบเขียวๆแบบนี้นะฮะ
ย่าอะไรคะ เอาผลไม้ อ๋อ เอาเลยค่ะ
จ้าจ้าเดี๋ยวย่าจะ
อืม
นั่งกินได้ค่ะ นั่งกินก่อนค่ะนั่งกินก่อน
เอาผมยืมไป เอาใส่ที่ยืมไป เอาฝากให้หน่อย ฝากให้หน่อย มาเร็วมา ให้ร้านนภัสกับร้านไหน เอาให้หน่อยของฝากจาก ลงไปเอาลูกไปลูกสองคน ไปเร็วเร็วเร็ว ไปฝากมา เดี๋ยวเดี๋ยวปอก เอา ว่าไปเลยลูกว่าไปเลย เขาไป นี่นภัสไม้ไผ่ นี่นภัสไม้ไผ่ที่กระเทียมเรา เอาลูกหลานมาบวชให้
นี่ค่ะนี่โทษนะคะโทษโทษ
ใครก็ไม่รู้
ผลไม้จากสวนของวัดนะคะ
ไม่
สูตรกินเรียบร้อยแล้ว
ผ่าได้เดี๋ยวก็ผ่ามาอีกเดี๋ยวก็ผ่ามาอีก ผ่ามาอีก ผ่าไปด้วย ไอ้ เนี่ยนี่ว่าเรียนมาเรียนนี่อาจารย์ทางอะไรอยู่นี่มาเรียนมาเรียน ไอ้ FC มันมาเรียน
สำหรับคลิปนี้หลังบ้านทนายลุงพลจะลงไว้แค่นี้นะคะ ฝาก FC ทุกท่านเข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ช่องหลังบ้านทนายลุงพลด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ